สวนสัตว์ประหลาดแห่งความสนุก วันหนึ่งในช่วงวันหยุดฤดูร้อน พ่อแม่และลูกๆทั้งสอง ตัดสินใจไปเที่ยวสวนสัตว์ใหม่ที่เพิ่งเปิดชื่อว่า สวนสัตว์ประหลาดแฟนตาซีแลนด์ ซึ่งลือกันว่ามีสัตว์แปลกประหลาดที่สุดในโลก ทันทีที่เข้าประตู พวกเขาก็ได้นั่งรถกอล์ฟน่ารักคันหนึ่งที่พาพวกเขาไปรอบสวนสัตว์ ขณะที่กำลังชมวิวเพลินๆ ก็มีเจ้ากวางตัวหนึ่งเดินมาทักทาย มันติดดอกไม้ช่อใหญ่ที่ศีรษะ เด็กๆหัวเราะไม่หยุด เพราะไม่เคยเห็นกวางตัวไหนที่แฟชั่นจัดขนาดนี้ ขับรถไปอีกหน่อย ครอบครัวก็พบกับสัตว์ยักษ์ที่พ่อบอกว่า นั่นคือช้าง แต่ลูกสาวพูดขึ้นว่า ไม่ใช่ช้างธรรมดานะพ่อ นั่นมันเป็นแมมมอธยังไม่ทันตั้งตัว พวกเขาก็เจอยีราฟคอสั้น ที่ดูเหมือนกำลังย่อส่วนตัวเองลงให้พอดีกับกระดองเต่ายักษ์ที่มันใส่อยู่ ก่อนกลับเด็กๆขอถ่ายรูปร่วมกับสัตว์ที่ชอบที่สุดนั่นก็คือยีราฟกระดองเต่านั่นเอง พวกเขากลับไปบ้านอย่างประทับใจและสัญญาว่าวันหน้าจะกลับมาเยี่ยมสวนสัตว์ประหลาดนี้อีกแน่นอน เพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้อีก กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วจะมีคลิปนิทานสนุกๆมาให้ดูกันอีก บ๊ายบาย